สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าโอ๊ตมีถุงช้อปปิ้งมา แกะให้ดูมันมีหนึ่งถุงอะนะ มาดูกันว่าในนี้ว่าได้อะไรมาบ้างนะคะป้าโอ๊ตเอาของไปเปลี่ยนเมื่อคราวที่แล้วไงที่ซื้อแล้วก็เปิดให้ดูแล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้ดูไปหาดูนะ ป้าโอ๊ตเอาของไปเปลี่ยนหนึ่งชิ้นนะคะเอาไปคืนไม่ได้ไปเปลี่ยนไปคืนราคาที่คืนคือ ห้าจุดเก้าเก้า แล้วก็ได้ของมาใหม่อีกหลายชิ้นวันนี้จ่ายไป สามสิบหกจุดเก้าแปด นะคะก็ได้หลายชิ้นอยู่นะเป็นสกินแคร์ทั้งหมดเลยอ๋อแล้วก็มีเครื่องประดับนิดหน่อยนะคะมาดูกันมาดูกันนะคะ โบทต้องใส่แว่นเพราะว่าโบทมองไม่เห็นราคา นะใส่แว่นแล้วก็เห็นหน้าตัวเองชัดขึ้นนะคะ นี่คือที่คาดผมน่ารัก น่ารักสำหรับโบทแหละใส่แล้วก็จะเหมือนอารมณ์เจ้าหญิง <laughs> วิบวับแวบๆนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า นะคะ นี่ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้แน่ นะก็ถ้าแกะผมออกก็จะดูดีขึ้นนะ ชิ้นที่สอง ตังหู น่ารักมากสำหรับป้าโอ๊ตนะน่ารักมาก มีเป็นดอกไม้ที่โอ๊ตชอบด้วยเป็นดินนะแต่ว่าโอ๊ตจับจับดูแล้วหลุดง่ายอ่ะเออมาเจอชิ้นนี้เป็นแบบติดกาวกับแผ่นหนังนะคะ เป็นแป้น เวลาใส่แล้วก็สะสวย ชิ้นนี้ ห้าจุดเก้าเก้า นะคะ Made in India นะคะปอไม่ชอบกินอาหารอินเดียแต่ว่าชอบเสื้อผ้าสวย <laughs> ชิ้นต่อไป นะคะ อันนี้ สามจุดเก้าเก้า สำหรับติดผมน้อยๆของโบนะโบมีซื้อของชีอินมาแล้ว มันหนีบไม่ค่อยอยู่อ่ะโบก็เลยประกาศขายอันนั้นไปแล้วก็ซื้อใหม่จริงๆอยากได้เป็นแป๊กๆเป็นมุกเป็นมุกนะคะเคยเห็นนานแล้วอะแต่วันนี้ไม่มีของมีน้อยมากนะคะก็ได้อันนี้มาสามอันเป็นแบบ หนีบแล้วก็แบบเนี้ยแบบหนีบๆมันจะใส่ง่ายแบบปากเป็ดนะคะ นี้บนได้ของที่ใช้ประจำมาอีกหนึ่งกล่องเมื่อวานก่อนมองไม่เห็นหรือเขาเพิ่งเอามาลงก็ไม่รู้นะ คราวที่แล้วได้เป็นสีเขียวว่านหางจระเข้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะวันนี้ได้น้ำผึ้งมานะคะ ห้าจุดเก้าเก้า ถ้าซื้อใน eBay จะแพงกว่านะประมาณขวดละ สิบจุดเก้าเก้า ประมาณนี้บดดูเมื่อคืนนะคะแล้วก็ได้ มาร์กหน้าครีมนะคะเป็นทองคำอันนี้ ห้าจุดเก้าเก้า นะคะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ไม่สนใจยี่ห้อ Made in อะไรโบทมองไม่เห็นเลยอะ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะ คลิปหน้าคลิปไหนคลิปหนึ่งเนี่ยโบทคิดไว้หรือว่าจะคุยเรื่องแว่นขยาย มันมีแว่นขยายอยู่อันหนึ่งที่พี่เตอร์ซื้อมาแล้วชอบมาก วันนี้คุยเรื่องนี้ให้จบกันนะ อันนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เค นะคะ เป็นทองโบทมีครีมมาร์กหน้าเป็นทองอยู่กระปุกหนึ่งยังใช้ไม่หมดชอบมากๆเลยอะ่ะ พอมาร์กเสร็จแล้วหน้าเหลืองใสเลยอะคิดว่าเคยทำมาร์กให้ดูด้วยมั้งจำไม่ได้อะแล้วก็ได้แบบหลอดมาด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นมาร์กหน้าทองคำเหมือนกันนะคะ สามจุดเก้าเก้า สามจุดเก้าเก้า มองไม่เห็นเลย made in อะไรก็ไม่รู้ ไม่สามารถบอกได้เลย เพราะว่ามองไม่เห็นใดๆทั้งสิ้นปดเดาๆเอาเห็น เอ็น วาย เอ็น วาย อยู่อย่างหนึ่ง เอ็น วาย นิวยอร์กหรือเปล่าไม่รู้ อ่าเหลืออีกสองชิ้นสุดท้าย สองชิ้นสุดท้ายนะคะ นี่นำเสนอชอบอ่ะ เพราะว่าโปจะชอบมาร์กหน้า แต่โปรำคาญเองนะ เวลาใช้เป็น sheet mask เป็นแผ่นๆน่ะ แล้วต้องรอไง รอแล้วก็ลอกออก มันก็ชุ่มชื้นดีนะโป๊รำคาญตัวเองเวลารอไงโป๊ก็เลยตัดสินใจว่าโป๊จะไม่ใช้เป็นแผ่นๆแล้วอะใช้เป็นครีมแล้วก็ล้างออกเช็ดออกอะโป๊ชอบแบบนั้นมากกว่า หรืออีกแบบหนึ่งก็คือใช้มาร์กเอาไว้ แล้วก็ไม่ต้องล้างอย่างเงี้ยเออก็ชอบนะหนึ่งชุดนะคะ หัวทิ่มไหมเออหัวทิ่ม <laughs> แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งชุดนะคะ กุหลาบพุทธมองเห็นแต่ภาพแล้วก็มีทองแล้วก็มีแตงกวานะคะ ยี่ห้อ Global Beauty Care ยี่ห้อเดียวกับตัวนี้ อุ้ยยี่ห้อเดียวกับตัวนี้เลยอะ่ะ ส่วนอันนี้อันนี้เป็นยี่ห้อ Spa Scription คนละยี่ห้อกัน เขามี Glacier Water Glacier เนี่ยเป็นเป็นเหมือนกับบนเทือกเขาที่มีหิมะเลยนะ Glacier เนี่ย แล้วก็ Glacier Water อ๋อเขามีคอลลาเจน retinol retinol อ่า retinol แล้วก็มี Hyaluronic acid อันนี้บดไม่รู้หรอกไฮ hyaluronic อะไรเนี่ยบดไม่รู้มันคืออะไร ไม่ได้อ่านรายละเอียด มันน่าใช้ดีอ่ะ ก็เลยหยิบมานะคะสองแพ็คนี้ราคาเท่ากันคือ ห้าจุดเก้าเก้า นั่นก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่ได้มาวันนี้ เสียไป สามสิบหกจุดเก้าแปด นะ เดี๋ยวให้ดูโดยรวมอีกทีหนึ่งนะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดวันนี้กี่ชิ้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชิ้นนะคะ <laughs> เอาไปคืนหนึ่งชิ้นได้กลับมาเจ็ดชิ้นนะคะ ราคาทั้งหมดที่แจ้งไปคือ สามสิบหกจุดเก้าแปด นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะคะ เอาไว้คราวหน้าโบ๊ทไปซื้ออะไรอีกก็จะมาให้ดูอีกนะ สวัสดีค่ะ